สวัสดีค่ะ การมอบอำนาจตามกฎหมาย หมายถึง การที่บุคคลหนึ่งเรียกว่าตัวการ มอบให้อีกบุคคลหนึ่งเรียกว่าตัวแทน มีอำนาจกระทำการแทนเสมือนว่าตัวการกระทำการนั้นด้วยตนเอง ซึ่งผู้มอบอำนาจย่อมต้องผูกพันในกิจการที่ผู้รับมอบอำนาจกระทำตามกฎหมาย ดังนั้นการมอบให้บุคคลใดๆ ต้องเชื่อถือและไว้ใจได้ค่ะ การระบุข้อความในหนังสือมอบอำนาจ ผู้มอบอำนาจอาจระบุข้อความที่แตกต่างกันไป แต่ข้อความนั้นต้องละเอียด ชัดเจน สื่อว่ามอบอำนาจให้ใคร ไปกระทำการใด อย่างไร เพราะหากข้อความดังกล่าวไม่ตรงตามเจตนา อาจเกิดความเสียหายได้นะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีความประสงค์จะมอบอำนาจ ในการทำนิติกรรมต่างๆ ณ สำนักงานที่ดิน กรมที่ดิน จึงได้จัดทำตัวอย่างหนังสือมอบอำนาจ ตามประเภทของหนังสือมอบอำนาจของกรมที่ดิน ซึ่งมีด้วยกัน สาม แบบดังนี้ค่ะ
แบบที่หนึ่ง ทดยี่สิบเอ็ด ใช้ในการทำนิติกรรมเกี่ยวกับโฉนดที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แบบที่สอง ทอสี่ ใช้ในการทำนิติกรรมเกี่ยวกับหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เช่น นสสามก นสสาม และสิ่งปลูกสร้าง แบบที่สาม อชยี่สิบเอ็ด ใช้ในการทำนิติกรรมเกี่ยวกับห้องชุด การเขียนหนังสือมอบอำนาจทั้งสามแบบ จะมีความคล้ายกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเขียน จึงขอแนะนำการเขียนหนังสือมอบอำนาจออกเป็นหกส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่หนึ่ง กรอบสีน้ำเงิน ให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับที่ตั้งที่ดิน โดยดูข้อมูลได้จากโฉนดที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ดิน เลขโฉนดที่ดิน ตามตัวอย่างลูกศรสีน้ำเงินได้เลยค่ะ ในช่องเรื่อง ให้เขียนข้อความที่แสดงถึงความต้องการของผู้มอบอำนาจ ว่าต้องการให้ผู้รับมอบอำนาจทำเรื่องอะไรแทนตน เช่น ต้องการขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ให้ระบุว่าขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ส่วนที่สอง กรอบสีแดง ในช่องเขียนที่ และวันที่ ให้ใส่ที่อยู่ของผู้มอบอำนาจ และวัน เดือน ปี ที่ผู้มอบอำนาจจัดทำหนังสือมอบอำนาจ ส่วนที่สาม กรอบสีเขียว ให้ใส่รายละเอียดข้อมูลตามบัตรประชาชน และทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจให้ครบถ้วน ส่วนที่สี่ กรอบสีม่วง เป็นส่วนที่ต้องระบุให้ชัดเจน เพราะเป็นการบอกเจตนาของผู้มอบอำนาจ ว่าให้ผู้รับมอบอำนาจไปทำอะไร หากระบุข้อความไม่ชัดเจน อาจก่อให้เกิดความเสียหาย หรือไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของผู้มอบอำนาจได้ค่ะ เช่น หากท่านต้องการขายที่ดินพร้อมบ้าน ควรระบุที่ดินและรายละเอียดของบ้าน ว่าเป็นบ้านประเภทอะไร กี่ชั้น บ้านเลขที่เท่าไหร่ ขายให้ใคร ในราคาเท่าไหร่ เช่น ขายที่ดินพร้อมบ้านตึกชั้นเดียว เลขที่ หนึ่งสองสาม ตำบลกอ ให้แก่นายบี ในราคา หนึ่งล้านบาท พร้อมระบุข้อความ ตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ และในกรณีที่ผู้มอบอำนาจเป็นคู่สัญญา หรือเป็นตัวแทนของคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่ง ให้ระบุข้อความในหนังสือมอบอำนาจด้วยว่า และยินยอมให้ผู้รับมอบอำนาจเข้าทำการในนามตนเอง และหรือเป็นตัวแทนของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ส่วนที่ห้า กรอบสีส้ม เป็นการลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือของผู้มอบอำนาจ ควรลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือ ให้เหมือนที่เคยให้ไว้ณสำนักงานที่ดิน ส่วนที่หก กรอบสีชมพู เป็นส่วนของพยาน ซึ่งจะต้องมีการลงลายมือชื่อพยานอย่างน้อยหนึ่งคน และเพื่อประโยชน์ของท่านเอง โปรดอ่านคำเตือนที่อยู่ด้านหลังหนังสือมอบอำนาจให้เข้าใจ และอย่าลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือในหนังสือมอบอำนาจ โดยที่ไม่ได้กรอกข้อความใดๆ ทั้งนี้ท่านสามารถเข้าไปสืบค้นตัวอย่างการเขียนหนังสือมอบอำนาจ ในการทำนิติกรรมประเภทต่างๆของกรมที่ดิน ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช
เรื่องมอบอำนาจไม่ยากอย่างที่คิด หากท่านมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานที่ดินใกล้บ้านท่านทุกแห่งนะคะ สวัสดีค่ะ